เร็วเข้าพวกเราเอาปืนใหญ่ออกมาแล้วเอารถปืนใหญ่ออกมาเอารถยิงขีปนาวุธออกมาเร็ว
เฮ้อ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 โจมตีพวกเราโจมตีโจมตีเลยสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดลูกพ่อโจมตี
ละเตรียมพร้อมยิงได้
เก่งมากครับโซ สมแล้วที่อักเสบานฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้อเฮ้อเฮ้อพวกแกคิดว่ามันจะจบแค่นี้เหรอ เจอท่าไม้ตายของฉันเป็นยังไงนี่คือเทพนิยายต่างๆที่ฉันจับพวกมันมาล้างสมองทำให้พวกมันกลายเป็นทาสฉันฮ่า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  เฮ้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 มาแล้วมาแล้วนี่ไงเทพนิยายต่างๆที่ฉันจับไว้ โอ้ไม่นะทุกคนดูสิดูสิว่ามีใครบ้างที่ถูกจับไปล้างสมองจนกลายเป็นพวกของเจ้ารีโม หนูน้อยหมวกแดงเหยื่อคนแรกที่ถูกเจ้ารีโมจับไปกลายเป็นพวกโอ้โหแล้วดูสินั่นมันเออเออไม่นะ เออไม่นะสโนไวท์เหรอโซโรไม่นะนายยังจำฉันได้หรือเปล่าเฮ้เฮ้เฮ้ใครก็จะจำคนอย่างนายได้ แล้วนั่นมันหนุมาน โอ้ไม่นะไม่ไม่และเหล่าเทพนิยายอื่นๆเอ้ยท่านครับแย่แล้วตอนนี้เหล่าเทพนิยายที่รอดชีวิตกำลังถูกจับไปเป็นอันนั้นแล้วไปเป็นพวกมันแล้วเออเออเออถูกต้องข้าน่าจะจับเทพนิยายมายึดครองโลกแต่ก็บังเอิญบังเอิญเจอกับลูกชายตัวเองที่หายไปนานเพราะฉะนั้นแล้วอิบรอนมาอยู่กับพ่อเถอะนะ จัดการเลยสมุนข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่มันมือใครเนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไป